หากเพื่อนๆชอบใจคลิป หนึ่ง บาทปะทะ หนึ่งล้านบาท แต่ไม่ได้กด subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด subscribe มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ขอทุกคนช่วยกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยแผ่นดินไหวโอ้ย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  หยุดแล้วแผ่นดินไหวเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแผ่นดินไหวเฮ้ย แล้วนุ่มหายไปไหนวะเนี่ยโอ้โหปกติมันจะตื่นตลอดเลยแล้วตูอยู่นี่นะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยมันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆเลยแผ่นดินไหวงี้เอาล่ะเดี๋ยวเนี่ยนะไอ้นุ่มหายไปจอนี้ก็หายด้วยไอ้มิกกี้ก็หายไอ้หมีก็หายตัวละครเยอะเหลือเกินโอ้แสดงว่าไอ้นุ่มเนี่ยยังอยู่กับไอ้ลุงลุงสมิธแน่ๆเลย ลุงสมิธลุงสมิธเฮ้ยบ้านอยู่ใกล้ๆเลย ลุงสมิธลุงสมิธอ่าใช่อย่างไรครับลุงครับผมโอ้อย่างนี้นี่เองเนาะเฮ้ยเฮ้ยคุณรายการอะไรวัยรุ่นอ่ะว่าไงเอิร์ธโอ้ว่ายังไงล่ะรักเฮ้ยเดี๋ยวนะมันทำไมเนี่ยเดี๋ยวทำไมห้องลุงสมิธเป็นไปกลายเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยโอ้ลุงเนี่ยเปลี่ยนอาชีพเรียบร้อยนะใช่เปลี่ยนอาชีพเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนอาชีพหมายความว่ายังไงฮะเนี่ยนะตอนแรกทำอาวุธอยู่ดีๆน่านะลุงเป็นสองอาชีพได้นะเป็นทั้งเอ่อเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วก็ทำเอ่อนักนักตีอาวุธนะ สุดยอดลุงอ่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นลุงอ่านายคนได้เห็นไหมไอ้ไอ้แผ่นดินไหวเมื่อตะกี้อ่ะโอ้ใช่แผ่นดินไหวเมื่อตะกี้นะเดี๋ยวนะค่อยๆพูดดิคนเดียวคนได้ไหมอ่าเอาใครดีอ่าให้ฉันพูดไหมอ่านายได้รู้คือว่านะเรากำลังคุยเรื่องวิทยาศาสตร์อยู่ดีหน้าอย่างนายนะนุ๊บเฮ้ยดูถูกคนนะเว้ยเออจะดูถูกดินะไอ้นุ่มเนี่ยเป็นลูกศิษย์เบอร์หนึ่งนะเอ้าลูกศิษย์ผมผมเป็นลูกศิษย์เบอร์หนึ่งลุงไม่ใช่เหรอแกน่ะสายตีช่างเบอร์หนึ่งแต่ไอ้นุ่มอะนักวิทยาศาสตร์เบอร์หนึ่งใช่แล้วโอ้โหขอบคุณครับ อ่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะลุงโอ้ให้นุ๊บพูดดีกว่าเออฉันจะพูดนะเอ้ยแย่งบทจังเลยอ๋อขอโทษครับขอโทษครับ เออแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะแผ่นดินไหวเมื่อกี้น่ะมันเกิดการเอออืมเรียกว่ายังไงเดียอ๋อมันเรียกว่าปรากฏการณ์หนึ่งอย่างนะแผ่นดินไหวนั่นน่ะทำให้ทุกๆโลกเนี่ยนะทุกๆโลกเลยมีหลุมเกิดขึ้น หลุมมันคือหลุมอะไรลุงมันก็คือหลุมที่อ่าอยู่ดีก็ผุดออกมานะจากนรกเอ้ยไม่ใช่จากเอ่อพวกแผ่นดินไหวนะอ๋อแล้วไงต่อแต่หลุมมันอาจจะมีของวิเศษอยู่ถ้าเราสามารถรวบรวมครบได้แล้วก็เราสามารถจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ <laughs> เดี๋ยวนะมันมันจริงอะลุงโอ้จริงถ้าหลานเนี่ยสามารถรวบรวมอุปกรณ์ทุกๆอย่างที่อยู่ในหลุมได้เนี่ย หลานสามารถขอพรกับเทพเจ้าได้เพื่อเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้อย่างนั้นเลยเหรอ งั้นเอาง่ายๆคือให้เรารวบรวมพลังจากที่หลุมนั้นแล้วเมื่อมาเปลี่ยนโลกเพื่อไม่ให้โลกนี้เกิดหลุมใช่ไหมโอ้โหถูกเพลงนะเพื่อนนะเดี๋ยวนะใช่อ่ะเออใช่นะตอนเนี้ยโลกกำลังปั่นป่วนมีหลุมเกิดขึ้นมากมายนะอยากให้ฉันอยากให้อ่านุ่มกับหลานเนี่ยไปจัดการหลุมหน่อย หลุมเหรอโอ้หลายหลุมไม่ได้ลุงเอ้ยไม่ใช่หลุมกันเลยตกใจอ๋อแล้วนึกนึกว่าหลุมนั่นถูกเลยโอ้ยอย่าเล่นมุกกันดิเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ติดคุกหรอกอ๋อโอเคได้เลย งั้นแสดงว่าผมต้องไปให้หลุมใช่ไหมลุงอ๋อใช่มันมีมากกว่านั้นหลุมเนี่ยโอ้โหไม่นานมากเลยลุงไม่ใช่ลอยลุงเดี๋ยวมันคนละหลุมเข้าใจไหมอ๋อเข้าใจครับครับ เอาล่ะงั้นให้ผมทำยังไงลุงตรงนี้ฮะหลุมเนี่ยไม่เห็นหลุมลุงหลุมน่ะมันจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติที่เกิดจากแผ่นดินไหวมันธรรมชาตินั้นมันไม่ใช่มันผิดปกติแล้วเฮ้ยก็นั่นแหละนะเราสามารถเจอหลุมไม่ถูกไปมีหลายหลุมมากมายมีหลายหลุมนู่นหลุมนี่หลุมนั่นมีนู่นมากมายเอาว่าติดตามแล้วกันนะอ๋อโอเคได้ครับผมได้ครับ แล้วผมมาทำถึงเมื่อไหร่อ่ะจนกว่าเธอจะเจอหลุมหลุมหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกๆสิ่งได้ มันฟังดูแปลกๆนะ น่าสินะลุงเอาล่ะพูดมาป่าเหม็นไปดีกว่านะไปไปไอ้ลุงฉันเจอหลุมไม่ไกลบ้านครับดูสิหลุมไม่ไกลบ้านเหรอเฮ้ยมีหลุมไม่ไกลบ้านด้วยโอ้โห หลุมไม่เนี่ยโอ้โห โอ้มีหลุมอยู่นี่ด้วยโอ้โหหลุมนี่วงกลมโทษมันบิดๆเลย เฮ้ยข้างล่างมันเนี่ยเฮ้ย เอาล่ะลุงจะให้เอ่อไอเอิร์ธเนี่ยหน้าร้านลุงเนี่ยไปขลาดนะอ่าแล้วผมนะครับอ๋อไอ้ลูกบอก support เอา ปกติทุกครั้งนี่ใช่ไหมลูกก็ support นะเอาว่าถ้าหลานลงไปข้างล่างเนี่ยจะจะให้นูบดึงตัวขึ้นมานะอ๋ออย่างนี้นี่เองอ่าโอเคโอเคได้ได้ได้เราจะให้ผมยังไงอ่ะเธอหลานต้องไปเอาของนี่ทำให้มันเกิดหลุมขึ้นมาพอหลานเก็บมาได้เนี่ยหลานก็ต้องรีบบอกทีนะทำไมลุงเดี๋ยวหลุมจะยุบไงอ๋อหลุมยุบได้เลย อ๋อแล้วนี่ของเนี่ยชุดเกราะโอ้โห กระโหลงโปงมากเลยลุง นี่ไปแอคไหมเนี่ยฮะลุงผมไปแอคนี่โหดอยู่แต่ว่าชุดเกราะมันกระโหลงโปงมากลุง งบหายนะมันลุงเออเอาเอาเอาแร่ใส่ลุงไปขายไปแล้ว <laughs> แร่ใส่ลุงไปขายไปแล้วเอาล่ะนุบมาอ่ะก็ได้ก็ได้เดี๋ยวนายไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันขอเตรียมอุปกรณ์นะอ่าได้เลยเจอไปไม่รุ่น เราต้องไปเอาของสำคัญมาแล้วเหรอแสดงว่าแต่ไอหลุมเนี่ยจะมี item ลับสุดยอดอยู่ item นี่มาที่เราแบบกลายเป็นคนเทพๆเลยเนี่ยอืม เอาล่ะหลุมนี้อ่าโอเคเอาไงดีเราจะ เอ็ม จี ไหมฮึบปุ๊บฮึบปุ๊บโอ้ย ใครเป็นคนเอาสลามบล็อกมา อ๋อเฮ้ยอืม โอ้นี่มันดูไปเหมือนเก่าเหมือนเก่าเนี่ยเฮ้ย ไม่มี item เทพเลยอะไรครับเนี่ยเฮ้ย เอาละเออเฮ้ยมีฐานโอ้โอ้โอ้ หรือต้องเก็บให้หมดเลยอืม เก็บให้หมดดีกว่านะเดี๋ยวลุงบอกว่าเอ้ยเอามาไม่ครบอุ้ยเอามาไม่ครบใช่ไหมลุงแน่ผมจะขุดให้หมดเลยลุง นั่นแหละไม่ยุ่งไม่ยุ่ง มืดหมดแล้วโอ้โหหมดแล้ว โอเคอึ๊บโอ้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 ลื่นลื่นไหลอืมขุดให้หมดเลยกันลุง รู้สึกว่านี่จะเป็นเหมืองที่ผุดขึ้นมาจากตอนแบบว่าแผ่นดินไหวนะ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยลูกติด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  โอ้ติดติดติด ติดติดติดโอเคหมดตดทุกอย่างอ่ามี emerald ด้วยมีเน่นี่เน่นี่เน่นี่เน่เก็บ เก็บมาเลยเก็บมาเลยเฮ้ยงกโอ้โห เฮ้ยทองเก็บทองอืมเก็บทองเก็บทองเก็บทอง เฮ้ยจะปุ๊บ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 อืมโอ้ย โอ้ติดปักติดปักโอ้ติดปักโอ้เพียกเร็วเกินโอ้โหเร็วเกินเร็วเกิน เอาลาหมดแล้วไหนไม่มีอะไรยุบเลย เฮ้ย หลอกลวงปะเนี่ยให้เรามีกระดูกคนด้วยโอ้โหมีคนมาไถเนี่ย หลุมที่ผุดมาจากรูเหรอหลุมมาเหรออืม อ่ะช่างมันดีกว่าว่าแต่เฮ้ยอะไรวะน่าโอ้โห แต่วันนี้ของดีโอ้ย ใช่แน่เลยถ้าเรามาแล้วก็เราสามารถทำอาวุธได้หลายอย่างเนี่ยแต่ว่าอืมของจากหลุมนี่มาจากไหนเนี่ยนะ ไม่เข้าใจจริงเลยทำไมอยู่ดีมันก็มีแผ่นดินไหวและเกิดหลุมขึ้นมาน่ะอืมน่าสงสัยจริงเลยและแถมบอกว่าอยู่ดีถ้ารวบรวมครบมันก็จะสามารถขอพรเทพเจ้าได้ อืมน่าสงสัยจริงเลยเอาเป็นว่านะเราก็ต้องผจญภัยกับหลุมนี้ไปเรื่อยๆเสียเนี่ย เฮ้ยนะแค่ไหนหลุมเนี่ยโอ้ย เอาละ ได้แล้วเอาไงดีไอ้เอิร์ธขึ้นมาเลยขึ้นเลยเหรอเร็วๆเข้าคนนี้มันจะเดินไหวเฮ้ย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 ขึ้นมาแล้วไอ้เอิร์ธ เฮ้ยเกือบไปแล้วไม่ไงโถเอ้ยผมมาไอ้นุ๊บเฮ้ย หลุมหายเนี่ยใช่แล้วเพื่อนนั่นแหละความอันตรายของหลุมนะเมื่อนายของนายก็ต้องรีบขึ้นมาไม่งั้นนายซี่มองเทงแน่เพื่อนนะโอ้ยงั้นเลยเนี่ยโอ้โหแล้วแล้วนายได้อะไรมาได้แร่บางหนึ่งอะนายเป็นของสำคัญแน่ๆเลยเยี่ยมเลยเพื่อนนะต่อไปหลุมต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวนี่สั่งนี้เลยแน่นะนะนะมันก็ต้องไปเพื่อนนะเพื่อช่วยโลกใบนี้ไว้ ช่วยโลกใบนี้ไว้คำพูดคุ้นๆช่วยโลกใบนี้ไว้ <laughs> ขอบคุณครับแล้วหลุมต่อไปอ่ะ หลุมต่อไปอยู่ในถ้ำนะเพื่อนนะมันก็อันตรายหน่อยๆนะ <laughs> อันตรายหน่อยๆนะหมายหมายความยังไงอ่ะก่อนนะเอาละลุงสมิธฝากสิ่งนี้มาให้นะโอ้ยมีของอย่างนี้แสดงว่าต้องเป็นของเทพแน่ๆเลยลุงสมิธบวกกับพลังวิทยาศาสตร์กันเหรอน่าสนใจนุ๊บอ่านี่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 อ่านี่เพื่อนอะไรอ่ะมันคืออย่างเฮ้ย นี่มันใช่เอาไว้เอาไว้ต่อสู้ดิพ่อแกไปป้องกันตัวเองได้เลยนุ๊บผมมาเลยว่าแต่เปลี่ยนจาก slime block เป็นรองเท้าเป็นรองเท้า slime block ด้วยอืมเดี๋ยวไว้ถามลุงสมิธแล้วกันนะ โอเคมาในถ้ำนะเพื่อนนะในถ้ำมันถ้ำไหนอะลองหาเพื่อนนะนายต้องใช้ sense ในการตามหาโอ้ sense ในการตามหาอ่าได้ได้ได้ แหมลองดิอืม อาวุธนี้มันจะต้อง โอ พี แน่ๆเลยเอาละ ไปว่ะไหนลองดาบดิ Dark Sword เหรอ โอ้โหของก็เทพกันแน่แต่ว่าเราต้องเอาจากดันที่ได้โอ้ย เมื่อคาปุ๊บโอ้โหวิ่งเร็วขึ้นหืมนี่โอ้โหโอ้ย แจมสุดๆเลยโอ้ นี่เป็นถ้ำเนี่ยอ่าถ้ำนี้ด้วย ปักดิ ฮ่า โอ้ยเป็นถ้ำที่ลึกเอ้ยเป็นหลุมที่ลึกจริงๆเลยถ้ำมืดด้วยโอเคข้างล่างมีไฟอยู่เหรอฮึบ โอ้ข้างล่างมืดเลยเอาละ เราเลยต้องมาละฮึบฮึบ โอ้ จุก เจ็บโอ้ โอ้ เฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ redstone เหรอนี่ของสำคัญไหมเนี่ย ไม่น่าสำคัญเนี่ยเอ้ยแต่ว่าอืม ลูฟี่บอกเก็บให้หมด เพื่อช่วยโลกใบนี้เอาไว้เราต้องเอาให้หมดหืม อันนี้โอ้โหนี่ก็นี่ก็เอาหมดเลยโอเคทุบขอโทษนะ ละเอียดนิดหน่อยแต่ก็ขอเลย พอดีมันจำเป็นนะ เพื่อช่วยโลกใบนี้เอาไว้ เสียงลาวาใกล้ๆด้วย มันคงไม่มีกับดักใช่ไหมเนี่ย หวังว่านะเฮ้ย โอ้ โอ้ยมืดมืดจังเลยโอ้โหก็รู้แล้วโถเฮ้ย โอ้ ดาบทองเหรอ อู้ นี่ก็จะเป็นคนที่อยู่ใน dungeon นี้เนี่ยมีหมดสี่ประตูสี่ทาง แสดงว่าแต่ละทางมันน่าเหมือนกัน หลุมนี้ก็ลึกลับดิแฮะถ้าเป็นหลุมตัวต่อไปเป็นไงเนี่ยนะ ถ้าหลุมตัวต่อไปเหรอเชื่อมันต้องมีอะไรน่ากลัวมันก็ดีแน่ๆเลย ทำเถอะอันนี้ทำทำทำให้ทำได้ก่อนโอเค เอาละเก็บมา แล้วทำไมสองประตูนี้มันรู้สึกคุ้นๆ นั่นมีคนใช้เฮ้ยนั่นใครอะ พวกความมืดเหรอโห มีโล่มีดาบดาบมีครบเบอร์เทอร์เลยใหญ่จริงๆมันคืออะไร โอเคละลองดิ ฮัลโหลพี่ผมเป็นซูมิซ่าพี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย ออกไปโอ้ยออกไปไล่เด้อไล่อะไล่อะไล่อะฮะไล่อะยิ่งไล่ยิ่งชอบอืมชอบชอบโอ้ชอบชอบมันดิชอบชอบชอบนะฮะชอบโอ้ยโอ้ยโอ้ยออกไปโอ้ยออกออกครับออกครับพี่ โอ้ยโอ้ยจุ่มจุ่ม ออกพี่ออกพี่ออกพี่ออกแล้วแล้วโอ้ยไอไอไอเล็กน้อยปานกลางเลยอย่ากันนี่โอ้มีไอด้วยอืมไอชิเดลือเหรอ โอเคเมื่อกี้เอฟเฟกต์จริงๆไม่ได้ถ่ายครับคนนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อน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  ออกไปจากที่นี่ครับไม่ออก ไม่ออกจะทำไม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 ปากไฟก่อนนี่โอ้ยร้อนห้อนห้อนห้อนโอ้ย โอ้ยตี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 ชอบมาชอบมาชอบมาดับงี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ โอเคโอเคโอเคโอ้ย อ่านอะไรใช่ไหมเลยเนี่ยเฮ้ยนี่มัน ดาบนี่ว่า โอ้แสดงว่านี่คือดาบของสำคัญแน่เลยอืม เอาล่ะเอานี่อืมต้องเอาของสำคัญที่สุดนี่ไงสำคัญที่สุดละ ไอ้ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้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 เริ่มสั่นแล้วโอ้ต้องรีบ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 แบบ โอเคแล้วมันหนึ่งละโอเคอันนี้อันนี้เฮ้ยใช้โล่เหรอ เอาละขอลองดาบได้ไหม ไม่ไม่ไม่อย่าลองดีกว่าก็มาสิเว้ยอี มาดิ มาดินี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้โห นะถึกมากถึกมากโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวถึกนี่ชอบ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 เลยนี่โอ้ยโอ้ย ชอบเลยถึกนี่ไงเป็นไงตัวหนักถือโล่เป็นไงแสดงว่ามันต้องถือของป้องกันแน่ๆเลยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอ่าเป็นไงโอ้ย เจ็บเล็กน้อยปานกลางนี่แน่ฮะยิง ตีตีตีดิอืมอืมโอ้ชิวๆสู้แต่ความเร็วแบบไงอู้แต่ความเร็วเป็นไงหนักความเร็วอืมนี่นี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่ฮึบฮึบอืมอืม มาดีมาดีมามาดีมาเนี่ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีโคตรใจอืออือ เอาละโอ้เริ่มสั่นแล้วโอ้ยโอเคก่อนนี่ในสุดเก็บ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 ก่อนเก็บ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 ก่อน โอเคโอเคเก็บก่อนเก็บก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้เฮ้ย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 ไอเอิร์ธเลยแล้วโอ้ยไปอยู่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  ช่วยด้วยดูช่วยด้วยโอ้ ไม่เป็นไรเพื่อนนะโอ้ยไม่เป็นไรโอ้โห หลุมยุบเลยโอ้โห อันตรายจริงนะ อันตรายจริงเลยหลุมนี่มันแต่ก็น่าถ้าเราคบถ้าเราหาคบเป็นไงรู้ป่ะถ้าก็ไม่รู้เหมือนกันเพื่อนถ้านายหาคบเนี่ยนายอาจจะเป็นเทพเจ้าแล้วนะอย่างนั้นเหรอโอเคได้ของสุดเทพประมาณนี้โอ้โห เฮ้ยเอาล่ะต้องเราต้องทำเพื่อช่วยโลกใบนี้ไว้ใช่ช่วยโลกนี้ไว้ งั้นฉันขอดูสถานการณ์นะเดี๋ยวนายไปก่อนเลยโอเคเลย เอาล่ะต้องขอสิ่งนี้ไปให้กับหลุมสมิธแล้วก็หลุมตัวต่อไปเป็นไงเนี่ย ฉันออกเดินทางไกลเนี่ยเนี่ยโอ้โห แต่น่าสนใจเหลือเกินนะหลุมเนี่ยเฮ้ยเอาละคอยมีทำมาหน่อย เอาละทีนี้เอาของไปให้หลุมสมิธดีกว่า